สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ติดตาม ช่องป้านุชพาไปดูค่ะ วันนี้ป้านุชยังอยู่ที่บ้านหมอพรอยู่นะคะ ป้านุชจะพาไปดูอะไรวันนี้ นี่หมอพรกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ พาไปดูเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณหมอพร
อ๋อสวัสดีค่ะโอ้
แหมวันนี้ขยันนะคะ
มาถึงนี่เลยนะเนี่ย
แต่เช้าเลยนะคะ
อ๋อ ตอนเช้าอากาศร้อนค่ะ
นี่ คุณหมอพรทำอะไรอยู่ รดน้ำต้นไม้เฉลยด้วยภาพแล้ว
อ๋อ
คราวนี้มาดูแล้วค่ะ ว่ารดน้ำต้นไม้นี่คือต้นอะไรทำไมหัว
อ๋อ
ใหญ่โตขนาดนี้
เป็นสบู่เลือดค่ะเป็นสมุนไพร
สบู่เลือด สบู่เลือดนี่คือโสมไทยเหรอคะ
ไม่รู้นะคนอื่นเขาเรียกไงไม่รู้แต่นี่เรียกเอง
อ๋อ มันมีเลือดเหรอคะ
อ๋อมีค่ะใบของเขาอะถ้าเราเด็ดออกมาจะเป็นเลือดเลยค่ะเนี่ยเป็นเลือดเป็นเลือดเป็นเลือด
อ้าวเหรอคะ อ้าว สีเลือดเหรอคะ
นี่ค่ะเป็นเลือดเลย
เดี๋ยวนะคะคุณหมอ
เป็นเลือดเลยค่ะเนี่ยแต่อันนี้มันอาจจะไม่ค่อยเยอะเนาะ
เดี๋ยวขอดู
ปกติถ้าหน้าฝนก็จะมีเลือดเยอะ
ยังเห็นไม่ชัดเห็นไหมคะ ออกไหมคะ
อ๋อ
อ๋อ จะออกมาเป็นสีแดงไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
สีแดงเป็นเลือดเป็นเลือด
อ๋อ
เขาเอกลักษณ์ของเขาเรียกสบู่เลือด เพราะตัวนี้เมื่อก่อนที่เรียนกับหลวงพ่อหลวงพ่อท่านเอาไว้จากองค์
เลยเป็นที่มาของโสมไทยหรือว่า
ก็ ใช่ ที่มา ใช่ใช่
อะไรเลือดนะคะ
สบู่เลือด
สบู่เลือด
อันนี้ตัวผู้ค่ะตัวผู้จะเป็นหัวยาวๆเป็นรากยาวๆนะคะ
อ๋อ อันนี้ตัวผู้ อ๋อ แสดงว่าอันนี้ตัวเมียสิคะ
ใช่อันนี้ตัวเมียตัวเมีย
อ๋อ
เขาจะต้องมีสองตัวทั้งตัวผู้ตัวเมียเหมือนนะก็เหมือนคนอ่ะ
แล้วเราจะเอาพันธุ์มาจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าอันไหนตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อเรารู้ค่ะเพราะว่าตัวผู้ก็จะเป็นหัวยาวตัวเมียเป็นหัวสั้นหัวกลมหัวกลม
ตอนที่เอามานั้นเราเอาหัว
ยังแค่หัวกำปั้นอยู่เลย
อ๋อ ใช่หัวปลูกนะคะ
ใช่ใช่หัวได้เม็ดได้ขยายพันธุ์
ใช่หัว แล้วคุณประโยชน์สรรพคุณนี่เราปลูกไว้เพื่อรักษายังไงคะ
อ๋อ หลักๆก็คือเป็นยายุทธนะถ้ากินแล้วนะก็จะทำให้แก่ช้าลงสุขภาพแข็งแรงต้านเอดส์ต้านมะเร็งได้
ค่ะ เราต้องเอาไปผสมกับส่วนอื่นหรือว่าตัวนี้ตัวเดียวคะ
อ๋อ จะผสมก็ได้ตัวเดียวก็ได้ก็หั่นตากแห้ง
หั่นหัวเหรอคะ
อบ ใช่แล้วก็บด แล้วป่นน้ำผึ้งก็ได้
อ๋อ อันนี้ปริมาณยังไงต้อง
แต่ต้องกินน้อยนะคะกินมากไปได้เมา
อัน
พรุ่งนี้เมานะคะไม่ใช่ <laughs> เห็นกินเยอะไม่ได้นะ
ท่านผู้ชมคะ
ต้องมีกำหนดแล้วต้องถามผู้รู้นะคะถ้าจะกิน
นี่คือรายละเอียดนะคะ
กินใช่กินส่งเดชไม่ได้นะเมาค่ะเมา
ค่ะ
ต้องมีสัดส่วนต้องมีกำหนด ต้อง
ต้องถามผู้รู้นะคะที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญความชำนาญก็คือแพทย์แผนไทยนะคะ
ใช่ใช่ใช่ กินกินกินส่งเดชไม่ได้นะคะเพราะว่า
ที่ได้การรับรองจาก
เมา
เวชและเภสัชหรือว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ท่านก็จะให้ในรายละเอียดข้อมูลกับเราได้ดีทีเดียวในการที่จะรับประทานสมุนไพรต้องหาข้อมูลและเรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์เท่านั้นนะคะ
ก็ ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรคะ มีลูกด้วยต้น
อ๋ออันนี้ลูกของเขาเราก็สามารถจะไปปลูกได้ขยายพันธุ์ได้ค่ะ
ขยายพันธุ์
ใช่
นะคะ ก็คงจะต้องใช้เวลานิดนึง
ค่ะ
นะคะไม่เหมือนกับหัวซึ่งเราเอามาปลูกได้เลย
เพราะว่า อนาคตเราจะปลูกเยอะๆเลย
แล้วกี่ปีคะถึงจะสามารถนำมาใช้
เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรหายาก ประมาณสัก3 ปีก็ได้นะ
ต้นนี้กี่ปีคะ
ต้นนี้ประมาณสัก5-6 ปีต้น
โอ้โห
หัวใหญ่นะแต่วันนี้นะถ้าขายเป็นหมื่นก็ไม่ขายนะคะ
เอาเหรอคะ
<laughs> เก็บไปดูไว้โชว์หายาก
อ๋อ เป็นหมื่นก็ไม่ขายค่ะ
ใช่
กว่าจะได้นะคะ 4-5 ปี
เราต้องเอาไว้ให้ลูกหลานดู
แล้วเวลาเรา ขุดมาใช้นี่จะต้องใช้ทั้งหัวหรือว่าทีละครึ่งก็ได้
ใช่ใช่ ใช้ ได้
ทีละนิดละนิดไม่ตายเหรอคะ
ใช่ไอหัวนี้นะทำยาไปครึ่งหนึ่งก็วางไว้แล้วเขาก็แตกสงสารก็เลยมาวางต่ออ้าวเขาก็เนี่ยเห็นไหมใช่เนี่ย
อ๋อ เกิดขึ้นมาใหม่อีก อ๋อไม่ใช่ว่าใช้หัวหนึ่งหมดเลยหูกว่าจะได้สักทีหนึ่งก็
ไม่ไม่ไม่ เราตัดครึ่งก็ได้แต่เราก็ต้องดูแลเขานะ
ค่ะ
เขาก็ไม่ชอบน้ำมากเขาจะชอบแบบแรงๆพวกนี้จะอยู่แบบ อดทนอ่ะเขาเป็นยาแบบ
อ๋อวันนี้ ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เข้ามา
อ๋อ
เรียนรู้
ไม่
แล้วก็ได้รู้จัก
มาแบบไม่ตั้งตัวด้วยนะคะเนี่ย
<laughs> ค่ะ
แอบรักโดนต่างหาก
ค่ะก็ต้อง ขอบพระคุณคุณหมอพรนะคะวันนี้ที่ให้ความรู้ <laughs> เป็น
ยินดีค่ะยินดี
ค่ะเป็น ผู้ที่มีความรู้ความชำนาญความเชี่ยวชาญหรือว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็เป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะเราได้รายละเอียดที่ชัดเจนแล้วก็แน่นอนแล้วก็ข้อควรระวังก็คือ จะรับประทานสมุนไพรในแต่ละครั้งปรึกษา
ต้องรู้เขามีทั้งคุณและโทษ
ค่ะ
คุณและโทษ
ต้องขอคำแนะนำนะคะ จากผู้มีความเชี่ยวชาญชำนาญแพทย์แผนไทยแล้วเราก็จะได้รับการรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธี ขอบพระคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะทำคลิปต่อไปนะคะขอบพระคุณค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ